นี่ก็เพิ่งถามไปนะครับว่าเมื่อไหร่จะครบเจ็ดวันหลังจากที่ตำรวจปปป,ปนะครับบุกเข้าไปในห้องของอธิบดีกรมอุทยานนายรัชดาแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรียกรับสินบนเจอของกลางเงินในซองเงินสดที่โต๊ะทำงานเลยนะครับเกือบเกือบห้าล้านบาทแล้วพลเอกประยุทธ์ก็สั่งย้ายไปอยู่ที่ทำเนียบแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวเจ็ดวันเจ็ดวันไอผมก็นับมาตั้งแต่ก่อนสิ้นปีใหม่นะครับว่าครบหรือ,อยังจริงๆถ้านับวันเนี่ยมันครบแล้วนะครบแล้ว ก็คิดว่าไอ้วันสองวันนี่แหละเผื่อหยุดปีใหม่ไปด้วยเจ็ดวันให้ได้ข้อสรุปภายในเจ็ดวันไม่มีครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้เอาอีกแล้วนะครับอะไรที่พูดรับปากกับประชาชนเอาไว้เนี่ยนะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะล่าสุดนายกุศลโชคธิรัตน์รองปลัดก,กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเป็นประธานตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะครับบอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วเรียกทางรัชดาเรียกทั้งชัยวัฒน์เนี่ยมาสอบถามข้อมูลพบว่ามีมูลครับ มันก็มีมูลสิครับไม่งั้นตํารวจก็จะไปจับได้ยังไงมันมีมูลอยู่แล้วนะอันนี้บอกว่ามีมูลเพราะฉะนั้นจึงตั้งคณะกรรมการสอบวินยัยเพื่อเอาผิดวินยัยร้ายแรงวงเล็บในทางลับในทางลับตั้งคณะกรรมการสอบวินยัยร้ายแรงในทางลับแต่จะขยายเวลาเป็น30วันฮะทำไม่เสร็จก็สามารถอุทธรณ์ได้ภายใน90วันอืม ก็มีนะครับ30แรกต่ออีก90แม่งเออโทษทีสเดือนขยายไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ลืมอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะเดี๋ยวก็เลือกตั้งแล้วพอเลือกตั้งโอ้โหตอนนั้นประชาชนคนไทยก็คงเป็นลุ้นเรื่องการเลือกตั้งกันเนี่ยนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอนักข่าวถามว่าสังคมก็สงสัยว่าปลายทางของเงินไปที่ไหนรองปลัดก็บอกว่ามันตอบไม่ได้หรอกแต่สังคมจะได้รู้พร้อมกันเมื่อขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว สรุปเจ็ดวันบอกว่ามีมูลโอ้ยมันก็มีมูลสิครับไม่งั้นตำรวจเขาจะแจ้งข้อหาได้ยังไงก็ข้อหาเรียกรับสินบนมันก็ต้องมีมูลสิครับเงินกองเต็มนะและที่สำคัญอันนี้เขาล่อซื้อนะครับไม่ได้บุกเข้าไปเลยเจอเงินไม่ใช่เขาล่อซื้อวางไอวางเรื่องราวบอกว่าอ้าวอันนี้เรียกรับใช่ไหมพอเรียกรับเสร็จปุ๊บไอคนที่เขาต้องจ่ายเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยสวมรอย ว่าเนไอ้อันก็มาจ่ายให้แต่ประสานงานกับตำรวจเอาไว้แล้วเจ็ดวันมาบอกสังคมว่าคดีมีมูลมันก็มีมูลอยู่แล้วนะครับแต่ไอตอนนี้ย้อนไปดูข่าวเมื่อเจ็ดวันที่แล้วเลยนะครับเจ็ดวันที่แล้วเนี่ยออกมาบอกกับสังคมว่าเดี๋ยวจะต้องทราบผลภายในเจ็ดวันสังคมก็รอรุ้นอยู่ว่าเอ้ยมันจะไล่ออกปลดออกหรือจะยังไงอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่นี้เท่ากับว่าขยายระยะเวลาไปอีกอย่างน,น้อยก็4เดือนคือมันต้องอุทธรณ์อยู่แล้วนะครับเพราะคาดีแบบนี้มันชัดเจนนะครับโอ้โหนะครับนี่เป็นรัฐบาลที่สร้างขึ้นมาบอกว่าต่อต้านการทุจริตปราบปรามการคอร์รัปชันเป็นรัฐบาลคนดีนะวันก่อนผมนำเสนอข่าวพยาบาลกระดกเบียรนะครับเธอรับผิดชอบต่ออาชีพเธอนะรับผิดชอบต่อตัว,ต,ว,ต,วตัวเธอเองนะ รับผิดชอบต่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเธอนะเธอล่าออกเลยครับเธอล่าออกเลยอันนี้ไม่เห็นนะอันนี้ขยายไปอีกจากเจ็ดวันเอาไปอีกสามสิบถ้าสามสิบก็ขยายได้อีกเก้าสบวันมันผมว่ามันสมัยนีย้ประชาชนคนเขาดูออกอะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมก็รอรุ้นหยู่ก็แล้วก็ใช้คำว่าว่าแล้วกูว่าแล้วเจ็ดว,ว,วันออกมาทรงนี้นะ คุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วก็ผมว่าการเลือกตั้งที่กําลังจะมาถึงเนี่ยมันเห็นอะไรชัดเจนนะนะเห็นอะไรชัดเจนมากๆหนบอกว่าเป็นคนดีรัฐบาลคนดีหนบอกว่าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันมาตรฐานสูงนะครับแต่กระบวนการที่ออกมาแบบเนี้ยมันบอกอะไรกับประชาชนได้หรือเปล่าล่ะครับ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคคนนอร์อลยุคคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงร้อยห้าสิบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เอมไปแท่งไปแท่ง แล้วเห็นไหมฮะพิกิหนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็นได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150บาทขายมา3ปีถ้าค้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ มันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่ากล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220อ่บาทาหนหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด Normal Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคือรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไสอัวดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไสอัวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงยังหยุดไม่กี่วันนะ่ะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าที่จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก,ก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มัลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไส้อัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะ่ะเช่นนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะ่ะคุณผู้ชมได้งอ,อกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทาส่ทงทาสัง่ทงทงําส่งสัง่งทําส่งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ,อ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ สามปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาท นะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาตาทาสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาตาแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านน้ำพิษก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลรราชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox ก,กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับเนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมีสองแบบนะแมงดาก,กับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละร้อยยี่สิบาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะ นะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเ็าจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลยกล่องละร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่ว่าหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงาน,นงานี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวันส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอิชซี่ยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ